ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่ายกโทษให้ หรือใครก็ตามที่ฝันว่าตัวเองนั้นทำผิดแล้วมีคนให้อภัย อยากรู้ความหมายคลิปนี้เรามีคำตอบนะคะ ท่านใดที่ฝันว่าตัวเองทำผิดแล้วก็ได้รับการยกโทษ ว่ากันว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ให้ระวังคนที่จะเข้ามาพัวพันให้ดี ใครที่เข้ามาประจบใครที่เข้ามาเอาอกเอาใจเราเป็นพิเศษจะทำให้เราเดือดร้อน มีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเสียทรัพย์ด้วยนะคะ ให้ระวังเรื่องถูกหลอกลวง ความรักก็เช่นกัน คนโสดนะคะ อย่าเพิ่งมีแฟน ช่วงนี้รักใครชอบใครก็ให้ระวังไว้ด้วยว่าตัวเองนั้นจะอกหัก รักเขาข้างเดียวนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาบุคคลอื่น จะมายุแยงตะแคงรั่วให้เราผิดใจกันกับคนที่รัก ทำให้มีปากเสียงทะเลาะกัน ตรงนี้ให้ระวังบุคคลที่สามไว้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการงาน การงานให้ระวังว่าตัวคุณนั้นจะทำงานผิดพลาด ทำให้เสียทรัพย์ในการทำงานด้วย นอกจากถูกต่อว่าแล้วโอกาสที่บางคนจะถูกหักเงิน หรือ ถูกทำให้เสียเงินถูกทำให้เข้าใจผิด เจ้านายก็ดุก็ว่าทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกกับการทำงานรู้สึกเบื่อหน่ายให้อดทนไว้นะคะ ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ก็จะดี ส่วนใครที่รองานอยู่ก็ให้รออีกนิดนึง เกณฑ์ที่จะสมหวังมีแน่ค่ะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องการค้าขายให้ระวังเรื่องทรัพย์สินเสียหายในการค้าขายบางคนอาจจะคิดเงินขาด บางคนอาจจะให้คนอื่นเชื่อในสินค้าของตัวเองไปให้ระวังเรื่องการเสียทรัพย์จากความไว้วางใจของบุคคลอื่นด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครที่มาแปะมาเซ็นไว้ก่อนหรือหยิบยืมไปก่อนช่วงนี้การเงินให้ระวังไว้ด้วย โอกาสที่คุณจะได้คืนนั้นก็มียาก การค้าขายก็ค่อนข้างที่จะอืดอาดหน่อยให้อดทนไว้ หลังจากช่วงนี้ไปเกณฑ์การค้าขายของคุณจะรุ่งโรจน์เป็นอย่างมากเลยนะคะส่วนตัวเลขนำโชคนะคะสำหรับความฝันเรื่องฝันว่ามีคนยกโทษให้เรานั้นนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า สอง สาม สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สาม แบบนี้เป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางคนก็ให้ซื้ออายุของตัวเองนั้นติดกันไว้ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าฝันแบบนี้อายุจะให้โชค ถึงแม้จะมีเรื่องที่ไม่ดีบ้าง แต่ก็ยังดีตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณแก้ฝันแล้วก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค ส่วนใครที่คิดว่าฝันแบบนี้แล้ว ฝันว่าตัวเองนั้นทำผิด แล้วก็มีคนให้อภัยแล้วเรารู้สึกโล่งใจในความฝัน นอกจากที่ คุณจะเดือดร้อนเพราะบุคคลอื่นแล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะโดยรวมนะคะ ความฝันนี้ค่อนข้างที่จะค่อนไปทางที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่ ใครที่รู้สึกไม่สบายใจก็สามารถทำบุญเพื่อเป็นการชะลอหรือบรรเทาเบาบางในความเชื่อของคนไทยนะคะว่าจะทำให้ฝันร้ายนั้นกลายเป็นดี ส่วนใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก็จะช่วยเราได้บ้างค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ